บทนำความรักณเดชน์-ญาญ่าสำหรับแฟนๆ สวัสดีค่ะทุกคน หัวใจส่องประกายวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวความรักสุดแสนโรแมนติกของคู่รักซุปตาที่คนทั้งประเทศหลงรัก ณเดชน์ คูกิมิยะ และญาญ่า อุรัสยา คู่รักที่ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีความหวานและความน่ารักของทั้งคู่ก็ยังคงเป็นที่พูดถึงเสมอ ความรักของณเดชน์-ญาญ่า ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวของคนสองคน แต่เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่มั่นคง และการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับแฟนๆชาวไทยวันนี้ เราจะมาดูเคล็ดลับความรักยืนยาวของพวกเขาเพราะโมเมนต์หวานๆที่ทำให้เราทุกคนรู้สึกอบอุ่นใจ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงรายละเอียดอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยค่ะณเดชน์-ญาญ่าจัดทริปข้ามปีสวีทหวานท้าลมหนาว แต่ละช็อตร้อนแรงจนหิมะแทบละลาย ปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาความหวานก็มักจะออกมาให้แฟนๆได้เห็นอยู่เรื่อยๆสำหรับคู่รักนักแสดงอย่างณเดชน์ คูกิมิยะ และญาญ่า อุรัสยาที่ผ่านพ้นปีเก่าไปแล้วก็ยังไม่หยุดเสิร์ฟโมเมนต์หวานมาค่าคนโสด ซึ่งไม่ว่าจะเทศกาลไหนทั้งคู่ก็มักจะออกมาโพสต์พาพอ และคลิปหยอดคำหวานให้กันตลอดเวลาจนทำเอาหลายคนอิจฉาในความน่ารักของทั้งคู่ล่าสุดทั้งคู่ควงแขนกันท้าทายอากาศเย็นฉ่ำเล่นน้ำท่ามกลางอากาศหนาวติดลบหิมะรายล้อมเต็มพื้นที่ ซึ่งทางด้านญาญ่าได้โพสต์ภาพอวดความแซ่บโดยมาในลุควันพีซสีขาวท้าความเย็นฉ่ำหนาวแค่ไหนความร้อนแรงของเธอ ก็ทำให้อบอุ่นได้ส่วนณเดชน์ถอดเสื้อโชว์ซิกแพคเน้นๆปกคลุมอากาศหนาวแถมเพิ่มความท้าทายให้ตัวเองด้วยการนอนบนหิมะเย็นๆอีกด้วยงานนี้ หลังจากโพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่บอกได้เลยว่ารูปนี้ทั้งหนาวทั้งหวานทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครบรสจบที่คู่นี้ซึ่งแฟนคลับและเพื่อนๆคนบันเทิงได้เข้ามาคอมเมนต์แซวทั้งคู่กันมากมายอาทิหนาวไหมกว่า จะได้รูป ห้าร้อยห้าสิบห้า สวยเซ็กซี่มากค่ะดูดูเธอทำแบรี่พี่แบร์กางเกงตัวเดิม ว้าวสวยจังค่ะเซ็กซี่ด้วยน่ารักกันมากๆภาพน่ารักดูเพลินมากลงภาพเยอะครับเต็มที่เลยพ่อน่ารักมากค่ะนี่คือการเล่นสกีชิมิอากาศหนาวแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นมีความสุขมากๆนะพี่แบร์น้องย่าหนาว เป็นต้นณเดชน์-ญาญ่ากับทริปข้ามปีสุดหวานท้าลมหนาวความร้อนแรงจนหิมะแทบละลาย ช่วงเปลี่ยนปีมักจะเป็นเวลาที่คู่รักคนดังหลายคนเลือกจะเผยความหวานให้แฟนคลับได้เห็นแต่สำหรับคู่รักซุปเปอร์สตาร์อย่างณเดชน์ คูกิมิยะ และญาญ่าอุรัสยา ทุกโมเมนต์มักเกินคำว่าพิเศษล่าสุดทั้งคู่จัดทริปท้าลมหนาวข้ามปีที่เต็มไปด้วยความโรแมนติกและเผ็ดร้อนที่คนโสดต้องอิจฉา ในภาพสุดประทับใจที่ญาญ่าโพสต์ลงอินสตาแกรมเธอมาในลุควันพีซสีขาวสุดแซ่บท่ามกลางอากาศติดลบหิมะปกคลุมเต็มพื้นที่ความหนาวเย็นไม่ได้ลดเสน่ห์ของเธอลงเลยในขณะเดียวกันณเดชน์ ก็โชว์ความแกร่งด้วยซิกแพคแน่นๆพร้อมเพิ่มความท้าทายให้ตัวเองด้วยการนอนบนหิมะทั้งคู่สร้างความตื่นเต้นและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน โพสต์ดังกล่าวกลายเป็นไวรัลในทันทีแฟนคลับ และเพื่อนในวงการแห่คอมเมนต์แซวความน่ารักและความเซ็กซี่ของทั้งคู่เช่นหนาวไหมกว่าจะได้รูป ห้าร้อยห้าสิบห้า ญาญ่าสวยเซ็กซี่มาก แบรี่เต็มที่เลยและอากาศหนาวแต่ภาพเต็มไปด้วยความอบอุ่น ทุกช็อตเต็มไปด้วยความหวานความเผ็ดความร้อนแรง และความน่ารักแบบครบรส ทำให้ทริปข้ามปีครั้งนี้กลายเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์พิเศษที่หลายคนต้องพูดถึง สิบช็อตเด็ดจากทริปสุดพิเศษของณเดชน์ญาญ่า หนึ่ง วันพีซสีขาวสุดแซ่บญาญ่าเผยโฉมในลุควันพีซสีขาวสุดเซ็กซี่ท่ามกลางหิมะความเย็นติดลบไม่ได้ลดความร้อนแรงของเธอกลายเป็นภาพที่ทั้งสวยและทรงพลัง สอง ซิกแพคละลายใจ ณเดชน์ถอดเสื้อโชว์ซิกแพคแน่นๆสู้ลมหนาวอย่างมั่นใจความหล่อ และกล้ามเนื้อที่แปเวอร์ทำเอาแฟนๆใจละลายหนักยิ่งกว่าหิมะ สาม โพสต์คู่อบอุ่นหัวใจ ภาพที่ทั้งคู่จับมือกันท่ามกลางอากาศเย็นจัดไม่เพียงแต่ให้ความรู้สึกโรแมนติก แต่ยังส่งผ่านความอบอุ่นไปถึงหัวใจของผู้ติดตาม สี่ หิมะขาวกับรักหวาน ช็อตที่ทั้งคู่ยิ้มให้กันอย่างมีความสุขท่ามกลางหิมะ ที่ขาวโพลนความหวานของทั้งสองคนชนะความหนาวเย็นได้อย่างขาดลอย ห้า โมเมนต์เล่นน้ำสุดกล้า แม้จะเป็นอากาศติดลบทั้งณเดชน์ และญาญ่าก็กล้าทำกิจกรรมสนุกๆด้วยการเล่นน้ำในชุดสุดแซ่บทำให้ทริปนี้เต็มไปด้วยความสดใส หก ช็อตนอนบนหิมะ ณเดชน์โชว์ความแกร่งด้วยการนอนบนหิมะเย็นเฉียบพร้อมท่าทางสุดเท่ที่ทำให้แฟนๆพูดถึงความกล้าของเขาอย่างล้นหลาม เจ็ด คอมเมนต์ไวรัล โพสต์เหล่านี้สร้างกระแสไวรัลทันทีที่ปล่อยออกมาแฟนคลับแห่ชมเช่นญาญ่าสวยมาก พี่แบร์เต็มที่เลย และทั้งหนาวทั้งหวานครบรสสุดๆ แปด ลุคหนาวแต่แซ่ ญาญ่าพิสูจน์ว่าความเรียบง่ายสามารถดูดีและเซ็กซี่ได้ชุดของเธอแม้จะเรียบง่ายแต่กลับสร้างความประทับใจจนกลายเป็นไอคอนสไตล์ เก้า ความน่ารักที่ฆ่าคนโสด ทุกเทศกาลไม่มีพลาด คู่นี้มักเสิร์ฟความหวานในแบบที่ทำให้คนโสดต้องอิจฉาทริปนี้ก็ไม่ต่างกัน สิบ ปิดท้ายด้วยความประทับใจ ทริปข้ามปีนี้ไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่เป็นเรื่องราวความรักที่ถูกเล่าผ่านภาพถ่าย และความอบอุ่นที่ส่งถึงแฟนๆทั่วโลก ความรักยืนยาวของณเดชน์-ญาญ่าเพราะอะไร สิบ รายละเอียดลึกซึ้ง เคล็ดลับความรักยืนยาวของณเดชน์-ญาญ่า หนึ่ง ความเข้าใจซึ่งกันและกัน ทั้งคู่ใช้เวลาเรียนรู้และยอมรับในความแตกต่างไม่ว่า จะเป็นนิสัย หรือมุมมองชีวิต เมื่อมีปัญหาพวกเขาเลือกพูดคุย และปรับตัวแทนที่จะปล่อยให้ความไม่เข้าใจกลายเป็นกำแพง สอง การสนับสนุนซึ่งกันและกัน ญาญ่ามักอยู่เคียงข้างณเดชน์ในวันที่เขาต้องการกำลังใจเช่นเดียวกับที่ณเดชน์ เป็นกำลังใจให้เธอในทุกก้าวของอาชีพทั้งคู่ช่วยกันเติบโตไปพร้อมกัน สาม ความโรแมนติกที่ต่อเนื่อง ณเดชน์และญาญ่าไม่ลืมเติมความหวานให้กันด้วยโมเมนต์เล็กๆ เช่นการเขียนข้อความน่ารักการทำเซอร์ไพรส์วันสำคัญ หรือการใช้เวลาด้วยกันอย่างเรียบง่าย สี่ ความเชื่อใจ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นตัวอย่างของการให้พื้นที่ส่วนตัวแก่กันณเดชน์ และญาญ่าต่างมั่นใจในตัวกันและกันทำให้ความรักของพวกเขาไม่ถูกบั่นทอนด้วยความไม่ไว้ใจ ห้า การเติบโตไปด้วยกัน การเริ่มต้นความสัมพันธ์ตั้งแต่อายุน้อยทำให้ทั้งคู่ผ่านช่วงเวลาสำคัญในชีวิตไปพร้อมกันพวกเขาเรียนรู้จากกันและกัน และสนับสนุนให้แต่ละฝ่ายเติบโตอย่างมีคุณค่า หก ความรักแท้ที่ไม่ต้องสร้างภาพ ณเดชน์และญาญ่าแสดงความรักอย่างเป็นธรรมชาติไม่ว่าต่อหน้ากล้อง หรือเบื้องหลังความจริงใจของทั้งคู่ทำให้แฟนๆเห็นว่าความรักนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อการแสดง เจ็ด การสื่อสารที่ดี การพูดคุยอย่างเปิดใจคือสิ่งที่ช่วยรักษาความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก หรือเรื่องใหญ่ทั้งคู่พร้อมแบ่งปัน และหาทางออกไปด้วยกัน แปด การมีเป้าหมายร่วมกัน ทั้งสองคนมองเห็นอนาคตร่วมกัน และทำงานเพื่อสร้างชีวิตที่สมดุลทั้งในด้านการงานความรักและครอบครัว เก้า การใช้เวลาคุณภาพ แม้จะมีงานที่ยุ่งทั้งคู่ยังคงหาเวลาใช้ชีวิตร่วมกันเช่นการไปเที่ยวการพักผ่อน หรือแค่การอยู่ด้วยกันในวันธรรมดา สิบ เป็นแรงบันดาลใจให้กันและกัน ญาญ่าและณเดชน์มักพูดถึงกันด้วยความชื่นชมพวกเขาไม่เพียงแต่รักกันแต่ยังผลักดันให้อีกฝ่ายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง สรุป ความรักของณเดชน์-ญาญ่าเป็นตัวอย่างของความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน ซึ่งเกิดจากความพยายาม และความจริงใจที่ทั้งคู่มอบให้กันใครที่อยากมีความรักที่ยืนยาวสามารถนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้ได้ค่ะ หัวใจส่องประกาย รักนี้เป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับทุกคน หัวใจส่องประกาย กิจวัตรสุขภาพและการดูแลคนรักของณเดชน์ ณเดชน์ คูกิมิยะ เป็นอีกหนึ่งดาราที่ใส่ใจสุขภาพอย่างมากทั้งในเรื่องอาหารการออกกำลังกาย และการดูแลความสัมพันธ์กับแฟนสาวอย่างญาญ่าอุรัสยา ซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ใส่ใจอาหารการกิน ณเดชน์ชอบรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพเช่นผักสดผลไม้ และโปรตีนคุณภาพดีอย่างอกไก่ หรือปลา และยังลดการบริโภคน้ำตาล และของมันเพื่อรักษารูปร่างและสุขภาพ สอง การออกกำลังกาย การออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเขาไม่ว่า จะเป็นการเข้าฟิตเนสเล่นโยคะ หรือทำกิจกรรมกลางแจ้งเช่นวิ่งปั่นจักรยาน และเดินป่าเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของร่างกาย สาม ดูแลจิตใจให้สมดุล ณเดชน์ชอบทำสมาธิและใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ ซึ่งช่วยให้จิตใจสงบ และมีพลังบวกในการดำเนินชีวิต สี่ การดูแลญาญ่าอย่างอบอุ่น ณเดชน์มักแสดงความห่วงใยและใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เช่นช่วยเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพให้ญาญ่าดูแลเรื่องความปลอดภัยเวลาทำกิจกรรม และพยายามสร้างบรรยากาศอบอุ่นในทุกครั้งที่อยู่ด้วยกัน ห้า การจัดสรรเวลาให้คนรัก แม้จะมีงานยุ่งแค่ไหนณเดชน์ ก็ยังหาเวลาให้ญาญ่าเสมอเช่นการทำอาหารร่วมกันออกกำลังกายคู่หรือการใช้เวลาร่วมกันอย่างเรียบง่ายในวันหยุด สรุป ณเดชน์ไม่เพียงแต่ดูแลตัวเองด้วยการเลือกทานอาหารสุขภาพ และออกกำลังกายแต่ยังดูแลความสัมพันธ์กับญาญ่าอย่างใส่ใจทำให้ความรักและสุขภาพของเขาแข็งแรงควบคู่กันไป หัวใจส่องประกาย นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของการใช้ชีวิตที่สมดุลทั้งสุขภาพและความรัก หัวใจส่องประกาย